ดีเจมะตูมโพสต์แล้ว เผยอาการล่าสุด เสียใจ-ขอโทษทำให้เสี่ยง กำลังทำไทม์ไลน์ ดีเจมะตูมโพสต์แล้ว เผยอาการล่าสุด ถึงมือหมอแล้วยังสบายดี ไม่แสดงอาการ เสียใจ-ขอโทษพี่น้องในวงการที่ทำให้เสี่ยง กำลังเรียบเรียงไทม์ไลน์ หลังจากที่นายเตชินท์ หรือมะตูมพลอยเพชร ดีเจและดาราหนุ่มชื่อดัง ได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งว่าตนเองติดโควิด-19 พร้อมแจ้งข่าวคนใกล้ชิดให้รีบกักตัวและสังเกตอาการตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดดีเจมะตูมได้โพสต์ไอจีหลังเพิ่งแจ้งข่าวว่าตัวเองติดโควิด โดยระบุข้อความว่าก่อนอื่นมะตูมต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ อยากบอกทุกคนว่าตูมสบายดี กินได้นอนหลับปกติครับ ขอโทษที่อาจจะไม่ได้รับสายหรือตอบข้อความ ตอนนี้ตูมถูกส่งตัวมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ถึงมือหมอแล้วครับสิ่งที่หลายคนคาใจและอยากทราบมากคือ ติดตอนไหน ติดยังไง ไทม์ไลน์ต่างๆ ตูมขอเวลาเรียบเรียงให้ละเอียดอีกครั้งนะครับ ตูมยอมรับว่าตอนแรกเสียใจ เพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เลยอยากบอกทุกคนว่าโควิดมันใกล้เรามาทุกทีแล้ว อย่าประมาทและชะล่าใจ เพราะของตูมคือไม่แสดงอาการใดๆเลยแม้แต่น้อยครับ และตูมต้องขอโทษเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในวงการที่เราอาจจะทำให้ตกอยู่ในภาวะเสี่ยง ตูมไม่อยากให้มันเกิด ไม่มีใครอยากให้มันเกิดครับ ตูมอาจจะหละหลวมบ้าง อาจจะชะล่าใจหรือประมาทบ้าง แต่พอตูมทราบว่าตัวเองติดเชื้อ ตูมรีบแจ้งในทันที ให้ทุกคนรู้เพื่อให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองครับ ยังไงก็ตามตูมขอให้ทุกคนที่อ่านข้อความนี้ได้เข้าใจในสถานการณ์ของตูมตอนนี้ และขอโทษอีกครั้งในความชะล่าใจของตัวเองครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด